สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร เว็บ 000 Web Host นะครับ ซึ่งเป็นเว็บอัปโหลดเว็บไซต์ฟรีนะครับ เว็บหนึ่งนะครับ โดยเริ่มแรกแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ URL นะครับของเขาเลยก็คือ ตัว th.000webhost นะครับ .com หรือคุณจะ search ค้นหาว่า 000 webhost ก็ได้นะครับ เช่น search ใน Google ว่า 000 webhost ก็เจอทางเข้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ พอกดเข้าในเว็บไซต์เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่ภาษาก่อนเลยนะครับ ภาษาเลือกเป็น ภาษาไทยนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้ทำการสมัครสมาชิกเลยนะครับ ให้เราทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยกดที่ปุ่มลงทะเบียน นะครับ จากนั้นนะครับกรอก อีเมลนะครับของเราเข้าไปนะครับ โดยผมมีอีเมลแล้วนะครับ ผมก็จะกรอกอีเมลของผมเลย นะครับ หลังจากกรอกอีเมลของเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน1ครั้ง แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีก1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มลงทะเบียนครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าของ การตั้งค่าแรกของเว็บไซต์นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้ามายืนยัน การลงทะเบียนตัวเองด้วยในอีเมลนะครับผมเข้าอีเมลไว้แล้วนะครับ ทาง 00webhost.com ก็ส่งอีเมลเพื่อให้ผมยืนยัน กดที่ปุ่มยืนยันอีเมลครับ จากนั้นนะครับ พอเรากดที่ปุ่มยืนยันอีเมลแล้วเนี่ยมันก็จะ เด้งมาที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็ขึ้นข้อความว่าอีเมลของเราได้รับการยืนยันแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบกำลังทำการยืนยันอีเมลอยู่ นะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งครับ หลังจากที่อีเมลได้รับการยืนยันแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Get Started นะครับ จากนั้นเลือกที่ Web Development นะครับ เมนูด้านซ้ายสุดเลยนะครับ กด Continue นะครับ ในกรณีที่เราเข้า สู่เว็บไซต์นี้ด้วย Google Chrome อยู่แล้วก็ให้กดที่ Skip นะครับ อยู่เมนู ตัวเมนูมันอยู่ด้านซ้ายมือเอ้ยอยู่ด้านขวามือนะครับ เขียนว่า Skip นะครับก็คือกดข้ามไป จากนั้นให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ ของตัวเองนะครับ หรือตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ ของผมตั้งชื่อว่าเป็น mypage 123456789 นะครับ ในส่วน password นี่ผมจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ผมจะใช้ default password ที่เขาให้มาเลยนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม submit ครับ เมื่อเราทำการกดที่ปุ่ม submit แล้วเนี่ย เราก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในขั้นตอนการสมัครสมาชิกทั้งหมดนะครับ รวมถึงการเปิดโฟลเดอร์1โฟลเดอร์นะครับใน host ของเรานะครับ จากนั้นให้เราทำการอัปโหลดไฟล์เว็บไซต์ของเราขึ้นไปใน host นะครับ โดยมาที่เมนูด้านขวานะครับ upload your site นะครับ select นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยทางเบราว์เซอร์เนี่ยจะเด้งมาที่ตัว File Manager ของเว็บไซต์เองนะครับให้เราสนใจที่ตัวโฟลเดอร์ public_html นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที่นะครับ จากนั้นให้ทำการอัปโหลดไฟล์ในเว็บไซต์ของเราในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเก็บโฟลเดอร์ไว้ผมเก็บเว็บไซต์ไว้นะครับ ที่โฟลเดอร์ my page นะครับ my page 123 นะครับที่โฟลเดอร์นี้นะครับในตัว File Manager เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้คุณให้มุมมองมันเหมือนคล้ายๆ มันอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ เช่นนะครับโฟลเดอร์ของเว็บไซต์ของคุณนะครับ ในโฟลเดอร์นั้นจะมี1หลักโฟลเดอร์ image ใช่ไหมครับ ซึ่งเราเอาไว้เก็บรูปภาพ แล้วก็ 2 ก็คือตัวไฟล์HTML นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เว็บเพจของเรานะครับให้เราทำสภาพแวดล้อมในตัวในบน host เนี่ยให้เหมือนกับในโฟลเดอร์นี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ 1 ในโฟลเดอร์ของ public.html ใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บอ้าวเด้งออกมาหน้าข้างนอกโอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ปกติเว็บนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ให้เราก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้าใหม่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับนะถ้ามันมาหน้านี้ เมื่อกี้นี่มันเด้งออกมานะครับ ผมกดเข้าไปใหม่ แล้วมันเด้งมาหน้านี้ ให้เราเลือกที่เหมือนเดิมนะครับอัปโหลด เห็นไหมครับ เมนูอัปโหลดด้านขวามือเข้ามาที่เดิมละนะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกที่ public.html นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า image โฟลเดอร์เก็บรูปภาพของผมจะชื่อว่า image นะครับ คนอื่นใช้เป็นชื่อpicture คุณก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา และชื่อโฟลเดอร์ของคุณก็ต้องชื่อว่า picture นะครับ หรือเป็นชื่ออื่นๆ คุณก็ต้องตั้งชื่อนั้นตามที่คุณตั้งนะครับ ในตอนนี้โฟลเดอร์ของผมชื่อว่า img ใช่ไหมครับ ผมก็ทำการสร้างโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์นะครับ โดยผมคลิกที่รูปโฟลเดอร์ด้านบนเห็นไหมครับ คลิกที่ new folder จากนั้นนะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ img ตั้งให้เหมือนกันนะครับในโฟลเดอร์คุณตั้งว่าอะไรคุณต้องตั้งตามนั้นนะจากนั้นกด create ครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ img ในโฟลเดอร์ public.html public_html ใช่ไหมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ image นะครับแล้วทำการอัปโหลดรูปภาพทั้งหมดในโฟลเดอร์ image ของคุณนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มอัปโหลดไฟล์ จากนั้น select ไฟล์จากนั้นให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ในไฟล์เว็บไซต์ของตัวเอง คือโฟลเดอร์นี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เลือกที่ img นะครับ และคลุมทั้งหมดเลย แล้วอัปโหลดไฟล์ทั้งหมดขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับปุ่มอัปโหลดอยู่ข้างล่างนะ รอมันสักพักหนึ่งครับโอเคนะครับ ไฟล์รูปภาพทั้งหมดโดนอัพไปที่โฟลเดอร์ img ที่อยู่บน host แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด back กลับคืนมาที่ public_html นะโดยคลิกที่ด้านซ้ายมือเมนูด้านซ้ายนะครับ คลิกหนึ่งทีเราก็ออกมาโฟลเดอร์นอกแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นให้อัพไฟล์ index ไฟล์ index คือไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์แรกของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์หนึ่งนะครับ จะต้องมีไฟล์นี้เป็นไฟล์แรกเหมือนเป็นไฟล์ start นะครับ ไฟล์ start ต้องชื่อ index.html นะครับ ไม่ใช่ชื่ออื่นนะครับ เราจะใช้ชื่อแค่ว่า index.html ใครใช้เป็นชื่ออื่นกรุณาเปลี่ยนด้วยนะครับ ไม่งั้นเว็บไซต์คุณจะไม่แสดงนะ โอเคนะครับ ให้เลือกที่อัปโหลดไฟล์เหมือนเดิม select ไฟล์นะครับ จากนั้นให้เลือกที่ไฟล์ index ของตัวเองนะครับ แล้วกดอัปโหลดขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการอัปโหลดเว็บไซต์มีแค่นี้ครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าไปดูเว็บไซต์ตัวเองได้อย่างไรนะครับ ก็ back กลับมาที่หน้านี้นะครับ ใครไม่มีหน้านี้ไม่เป็นไร เข้าใหม่ เข้าเว็บไซต์ใหม่คุณก็จะเจอหน้านี้เองนะครับผมกด refresh หน้าเมื่อสักครู่นี้หนึ่งทีนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร มันบอกให้เราเสียตังค์ซื้อตัวโปรของเว็บไซต์มันนะครับ อันนี้เราอัปโหลดส่งงานฟรีเฉยๆดังนั้นเราใช้ตัวฟรีแล้วกันเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ พอเราเข้ามาสู่หน้า Setting พื้นฐานของ User เราแล้วนะครับ ให้เราสังเกตที่มุมด้านขวามือด้านบนนะครับ คลิกลงมาแล้วเลือกที่ My Website นะครับ พอเลือกที่ My Website แล้ว จากนั้นนะครับ ให้คลิกที่ URL อยู่ด้านล่างของเมนูด้านซ้ายนะครับ นี่คือ URL ของเว็บไซต์ของเรานะครับ คลิกหนึ่งทีก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ที่เราอัปโหลดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมอัปโหลดในส่วนนี้เข้าไป โอเคนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการในการอัปโหลดไฟล์เว็บไซต์ขึ้นไปบน host นะครับ เวลาคุณส่งงานคุณก็แค่ก๊อป URL ตรงนี้ด้านบนนะครับ ส่งมาที่ Classroom นะครับสำหรับวิชาผมนะ แต่นะครับแต่ในกรณีที่คุณสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คุณอัปโหลดไฟล์ไม่เป็น คุณจะเข้ามายังไงใช่ไหม คุณก็แค่เข้ามาที่เว็บก่อนจากนั้นกดปุ่มลงชื่อเข้าใช้นะครับ พอเราคลิกลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับ เว็บไซต์มันจะเด้งเข้ามาที่ My Website เลยนะครับ เราก็แค่คลิกที่ My Page หรือหากเรายังไม่ได้ทำการอัพไฟล์เว็บไซต์ ให้เราเลือกที่ Manager Website Manage Website นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ กดตรงกลางใช่ไหมผมกดตรงกลางนะครับ แล้วให้เลือกที่คำว่าอัปโหลดในหน้า Setting ของเรานะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ในส่วนของการอัปโหลดเว็บไซต์เช่นเดิมนะครับ การอัปโหลดเว็บไซต์ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ